ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามาดูในส่วนของบ่อเลี้ยงนะครับ เป็นบ่อทดลองเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับผม ตัวนี้ก็คือจะเป็นการทดลองนะครับนำมาเลี้ยงในบ่อตัวนี้ดูนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวพามาดูลักษณะภายนอกของบ่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ลักษณะตัวนี้จะเป็นบ่อเขาเรียกว่าเป็น บ่อพลาสติกนะครับ ที่เอาไว้ใส่เสื้อผ้านะครับ ก็จะมีขนาดนะครับ ความยาว 60 เซน สูงอยู่ที่ประมาณ 40 เซนนะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ทำการมาดัดแปลงนะครับ เพื่อที่จะนำมาเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ทีนี้มาดูภายในบ่อกันนะครับ ภายในบ่อเนี่ยผมก็จะนำส่วนของเขาเรียกว่าเทปนะครับ เทปลื่นเนี่ยมาแปะนะครับ รอบๆด้านขอบเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อป้องกันจิ้งหรีดมันไต่ขึ้นมาแล้วก็ออกนอกกระบะไปนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ภายในเลยสิ่งสำคัญเลยคือต้องมีนี่ครับเพื่อนๆ รังไข่นะครับ รังไข่เราก็จะนำมาวางเรียงซ้อนๆกันนะครับเพื่อนๆ นี่ มาวางเรียงซ้อนๆกันไว้นี่เลยนะครับ นี่ เพื่อให้เป็นที่หลบอาศัยของจิ้งหรีดที่เรานำมาเลี้ยงนะครับ มีเยอะยิ่งดีนะครับเพื่อนๆ มันจะได้ทำการหลบซ่อนกันนะครับ เนื่องจากว่าจิ้งหรีดเนี่ยเมื่อเลี้ยงไปแล้วนะครับ มันจะทำการลอกคราบนะครับ ทีนี้มันจะอ่อนแอนะครับ ตัวที่มันแข็งแรงกว่าเนี่ย มันก็จะมาทำการกัดกินตัวเพื่อนๆที่มันอยู่ภายในกระบะเดียวกันนะครับ สำคัญเลยต้องมี อุปกรณ์หรือว่าที่หลบซ่อนให้มันนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเพื่อนๆ อันต่อมาก็จะเป็นอาหารนะครับ อาหารที่ผมใช้เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยครับหญ้าหวานอิสราเอลครับเพื่อนๆ นี่ อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับนำมาบีบพรมน้ำที่หนึ่งแล้วก็วางไว้ให้มันกินเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการนะครับนี่ ปลูกไว้บริเวณข้างๆบ้านนะครับนี่หญ้าหวานค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ทำการปลูกไว้นะครับพอดีมันเหลือเยอะก็เลยทำการที่จะมาดัดแปลงให้ในส่วนของจิ้งหรีดกินนะครับ ซึ่งจิ้งหรีดที่ผมจะเลี้ยงนี้นะครับ ผมจะไม่ให้อาหารเม็ดนะครับ ก็คืออาจจะให้เป็นข้าวสุกแทนมาบดแล้วก็มาปั่นรวมกับในส่วนของตัว หญ้าหวานอิสราเอลตัวนี้แทนนะครับ จะทดลองดูว่าการเจริญเติบโตเนี่ยจะดีหรือไม่นะครับ ซึ่งในส่วนของจิ้งหรีดชุดนี้นะครับนี่ชุดนี้เดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ นี่ ก็จะเป็นจิ้งหรีดพันทองดำทองแดงนะครับ ที่ผมไปซื้อมานะครับ จากที่ตลาดนัดทั่วไปที่เขาทอดขายนะครับ มันมีตัวสดอยู่ผมก็เลยไปขอแบ่งเข้ามานะครับ ซื้อมาไม่เยอะนะครับ เพียงแค่ถุงเดียวนะครับ จากนั้นผมก็ได้นำในส่วนของ ขุยมะพร้าวนะครับ นี่ขุยมะพร้าวทำการแช่น้ำแล้วก็บิดนะครับ ให้มันพอหมาดๆจากนั้นก็นำมาใส่ภาชนะนะครับ นี่ผมเอามาใส่ภาชนะแบบนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นำมาวางไว้ในบ่อที่ผมมีจิ้งหรีดมาลงไว้แล้วนะครับ เหตุผลก็คือ ผมจะทำการลองไข่จิ้งหรีด นะครับ เพื่อที่จะนำมาเลี้ยงในรุ่นต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าชุดที่เอามานี้นะครับ มันโตแล้วนะครับนี่ มันอายุเยอะแล้วนะครับ นี่เลี้ยงต่อไปเดี๋ยวมันก็จะตายนะครับ อายุขัยมันไม่ค่อยเยอะนะครับ จากนั้นผมก็เลยทำการรองไข่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อทำมาลองนะครับจิ้งหรีดเนี่ยมันก็จะขึ้นมาบนนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะมาไข่ไว้นะครับ มันจะมาไข่ไว้ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูตัวจิ้งหรีดนะครับ ตัวเมียนะครับ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อาจจะเห็นไม่ชัดตรงนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับเพื่อนๆ สังเกตตรงก้นมันไหมครับเพื่อนๆนี่ ตรงก้นมันเนี่ยจะมีเข็มนะครับ นี่สีดำๆแหลมๆยื่นออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อวางไข่นะครับ ของตัวจิ้งหรีดที่เป็นตัวเมียเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผู้มันจะไม่มีท่อแบบนี้ออกมาจากตรงบริเวณก้นมันนะครับ อันนี้เป็นวิธีการสังเกตจิ้งหรีดตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะครับผม จากนั้นมันก็จะมาทำการไข่นะครับนี่ ไข่บนขุยมะพร้าวที่เราทำการเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้จะมาให้ดูลักษณะไข่ของมันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับเพื่อนๆ นี่ เราจะสังเกตเห็นนะครับ บริเวณขุยมะพร้าวเนี่ย มันจะมีคล้ายๆเม็ดข้าวสารเล็กๆนะครับ สีขาวๆนะครับ อยู่บริเวณ ขุยมะพร้าวที่เรามาไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยไอ้ขาวๆเล็กๆเนี่ยครับที่เป็นเหมือนข้าวสารเล็กๆเนี่ย อันนี้คือไข่ของจิ้งหรีดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เต็มเลย เนี่ยครับขาวๆเนี่ยครับเนี่ย ขาวๆเป็นเม็ดเล็กๆใสๆขุ่นๆนะครับ อันนี้คือไข่จิ้งหรีดนะครับเพื่อนๆ พอเราได้ปริมาณที่เพียงพอแล้วนะครับ เราก็จะนำตัวไข่นี้นะครับ มาทำการเขาเรียกว่า พักไว้นะครับ หรือมาหมักมาบ่มไว้นะครับ ในภาชนะปิดนะครับ ก็คือผมจะมานำใส่กระสอบนะครับ นี่ เป็นกระสอบแบบนี้นะครับ เอามาเขาเรียกมาฟักไว้นะครับ นี่เก็บไว้ เพื่อที่จะให้มันควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ภายในนะครับ ให้มันอบอุ่นนะครับเพื่อนๆ มันจะได้ทำการฟักนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ไข่จิ้งหรีดนะครับ ที่เรานำมาใส่ไว้เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 5-7 วันนะครับ มันก็จะเริ่มฟักนะครับเพื่อนๆ พอเราเอาไว้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องทำการปิดมันด้วยนะครับ ปิดปากมัน โดยใช้เชือกตัวนี้นะครับทำการมัดไว้นะครับ พอประมาณวันที่ 5 นะครับ มันอาจจะเริ่มฟักแล้วหรือวันที่ 7 นะครับ มันก็จะเป็นตัวขาวๆเล็กๆนะครับ จากนั้นเราก็จะนำในถุงของตัวเนี้ยที่มี กระบะไข่นะครับ มาทำการใส่ ไว้ในส่วนของบ่อเลี้ยงของเราตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าขั้นตอนการเก็บไข่จิ้งหรีด เพื่อที่จะนำมาเลี้ยงนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ อันนี้เป็นเพียงเทคนิคบางส่วนนะครับ ในการเก็บไข่จิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดพอมาได้อายุแล้วเนี่ยมันก็จะไข่นะครับ ก็คืออายุมันจะอยู่ที่ประมาณ 35 วันขึ้นไปเนี่ยครับ มันจะเริ่มมีไข่แล้วนะครับ พอประมาณอายุ 37 หรือ 42 วันเนี่ย มันก็จะมีไข่เต็มที่นะครับ เพียงแค่เรานำกระบะ ที่มีขุยมะพร้าวตัวนี้นะครับ ใส่น้ำให้ชุ่มแล้วก็บิดออกให้พอหมาดๆมาวางไว้เนี่ย มันก็จะมาขึ้นมาไข่เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นการรองไข่ที่ค่อนข้างง่ายนะครับของจิ้งหรีดนะครับ ก็เดี๋ยวมันฟักหรือเป็นตัวอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำคลิปมาลงให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ลักษณะของตัวอ่อนของเจ้าตัวจิ้งหรีดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมในคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ